รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานีนายกเอกลักษณ์นายกอบต.สวนพริกไทยเป็นประธานเปิดกิจกรรม ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It จิตอาสาของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ชาวบ้านนำสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมกันเพียบณโดมวัดเสด็จ ตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี วันที่ 17 สิงหาคม 2567 เมื่อเวลา 10.00 น.นายเอกลักษณ์ สว่างเถื่อนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย ให้เกียรติเป็นประธานเปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It จิตอาสาของมหาวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี โดยมีนายถาวร โสมมนวัฒน์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี คณะครูผู้ควบคุมนักเรียน นักศึกษาพี่น้องประชาชนชาวตำบลสวนพริกไทย เข้ากิจกรรม กันอย่างมากมาย นายถาวร สมมนวัฒน์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีกล่าวว่า ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It จิตอาสา มีความยินดีอย่างยิ่งที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย คุณเอกลักษณ์สว่างเถื่อนให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในวันนี้ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It จิตอาสา ได้จัดโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีจิตอาสานำวิชาความรู้บริหาร เป็นการแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส ทั้งนี้เพื่อตอบสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและนโยบายของรัฐบาล โดยมอบหมาย ให้สถาบันศึกษาในสังกัดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน มีกิจกรรมดังนี้ 1. บริการซ่อม 2. บริการล้าง และ 3. บริการพัฒนา โดยคณะครูนักเรียน นักศึกษาเรียนรู้เทคนิคเทคโน โลยีและเสริมสร้างนวัตกรรมชุมชน เพิ่มมูลค่าและส่งเสริม การรับรองมาตรฐานคุณภาพชีวิต บริการบูรณาการอันเป็นการช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส ด้านนายเอกลักษณ์สว่างเถื่อนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย กล่าวเพิ่มเติมว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี โดยรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีคณะครูควบคุมนักเรียนนักศึกษา ที่ได้นำกิจกรรมดีๆมามอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลสวนพริกไทย จากสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาดำเนินโครงการของรัฐบาล ได้มอบให้สถาบันศึกษาในสังกัดจัดกิจกรรมดังนี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ฟรี บริการตรวจเช็ค สภาพจักรยานยนต์ ซ่อมเครื่องยนต์ทางการเกษตร ซ่อมมุ้งลวด ประตูหน้าต่าง ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน สอนทำผลิตภัณฑ์จากผัก สอนทำขนม สอนทำอาหาร โดยคณะครูนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ได้กิจกรรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียน มีจิตอาสานำวิชาความรู้ มาแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิต ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส โดยออกหน่วยให้บริการ ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2567 เวลา 08.00 น. ถึง 16.00 น. ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารบุคลากร ของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ในโครงการนี้ผลักดัน โครงการดีๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้น สุดท้ายขออวยพรให้โครงการ เปิดศูนย์ซ่อมสร้างแห่งนี้ดำเนินไป จนบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
สวัสดีครับผม นายถาวรโสมนวัฒน์นะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการดำรงสุขวิไลนะครับวันนี้ได้นำทีมงานคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา มาออกหน่วยให้บริการ ในรูปแบบของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center นะครับ ที่วัดเสด็จนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราดำเนินการทุกๆปีนะครับโดยได้รับงบประมาณจัดสรรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับสำหรับปีนี้นะครับในนามของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีก็จะออกให้บริการกับพี่น้องประชาชนทั้งหมด2วันนะครับ ในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะครับถือว่าพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดในการให้บริการของทีมงานของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีของเรานะครับในกิจกรรมของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะครับเรามีในเรื่องของการบริการซ่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการบริการสร้างนะครับเราก็จะสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทุกกลุ่มนะครับที่เข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการบริการต่อยอดนวัตกรรมต่างๆเราก็มีการดำเนินการนะครับเพื่อจะให้ครบทุกกระบวนการของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนครับในนามของคณะกรรมการดำเนินงานก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลสวนพริกไทยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์และก็พี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจนะครับ เน้นย้ำนะครับเราให้บริการท่าน2วันนะครับฟรีทุกรายการตลอดงานครับผม
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี